สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้อยู่กับน้าตีในช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตร มีมีดนอกมีดนำเข้าครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมเป็นเหล็ก AUS สิบ นะครับ ก็ เป็นเหล็กต้านสนิมค่อนข้างดีเลยนะครับค่อนข้างสูงนะครับ จริงๆอ่ะมีดตัวนี้ครับมันมาพร้อมกับซองหนังด้านขวามือครับ แต่ว่าน้าตีทำซองคล้ายเด็กลายเคปล่าเพิ่มให้ไปด้วยครับนี่ซองใหญ่ๆยาวๆเลยนะครับยาวจริงๆมีดตัวนี้ใหญ่นะน้าตีต้องขยับกล้องออกมาใบมีดยาวมาก ราคาครับราคาพร้อม อซองใส่มีดสองแบบครับทั้งไคเด็กแล้วก็หนังนะครับราคาอยู่ที่ สองพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมามาดูครับ <coughs> สวยมากๆครับ เนี่ยต้องเอื้อมมือเลย <laughs> โอ้โหดูครับ นี่ครับ สวยมากครับสไตล์มีดแคมป์ ตัวนี้เป็นคราบคายเด็กครับเดี๋ยวตีเช็ดแป๊บหนึ่ง โอ้โหสวยมากๆ อืม มาแนวสไตล์ขัดขาวครับ ในราคา สองพัน บาทนะครับ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะครับเฉพาะซองขายเด็กนะก็ประมาณ พันสอง พันสาม เลยนะครับขายเด็กเพราะมีดมันซองมันยาวมาก มาดูครับความยาวของใบมีดนติจะวัดกึ่งกลางเลยนะครับอ่ากึ่งกลางกันแล้วกันนะครับ อ่ะกึ่งกลางครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วครับ สิบสอง นิ้วเลยทีเดียวครับโอ้โห แล้วดูความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วครับ สองจุดสอง นิ้ว สองจุดสอง นิ้ว สันครับ สันหนาประมาณ ห้าจุดห้า มิลครับอีกนิดเดียวจะหกครับ อ่ะน่าจะเอาเหล็กหกมิลมาทำแล้วพอปาดผิวขาวเสร็จมันก็จะเหลือประมาณ ห้าจุดห้า เป็นแบบ full tang ด้ามประกบเห็นไหมครับตรงนี้นะเป็นแบบ full tang ด้ามประกบ แล้วก็ด้ามจับครับด้ามจับเล่นลายไม้สองสีครับเป็นไม้พยุงดำนะครับแล้วก็เป็นพยุงแดงครับ ใส่โมเสสสามจุดครับ เนี่ยดูครับ แต่งเว้าด้ามจับสวยงามมากตรงนี้เปรียบเสมือนเป็นกาด กาดกันนิ้วชี้ และตัวนี้เปรียบเสมือนที่ล็อกอุ้งมือนะเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีหลุดแน่นอนเพราะว่าดูจะงอยตรงนี้คือโค้งโค้งมาด้านหน้าคือโค้งเยอะมากครับ ตรงนี้ก็ไว้รูร้อยเชือกแล้วก็ทุบของแข็งได้ มีดใหญ่มีดยาว ใครที่ต้องการมีดใหญ่เอาไว้เปิดป่าถางป่าฟันไม้นะอ้อลืมบอกไปว่า นติทดสอบมากับไม้หน้าสี่ครับเป็นไม้แดงนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับผ่านไม้แดงมาได้นี่ก็คมอยู่ตัวนี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับชุบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันความแข็งอยู่ที่ห้าสิบเก้า Rockwell ครับ ความแข็งนี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเหล็ก AUS สิบ ด้ามจับสวยงามมากๆแต่งลาย ก็ที่เพื่อนๆเห็นนะเป็นมีดนอกทั้งหมดเลยนะครับ นำเข้ามาเลย นี่ซองหนัง ซองหนังสีดำ ซองหนังเขาก็ทำมาดีนะครับดูตรงนี้ครับกว้างประมาณเซนหนึ่ง ต่อให้ดีแค่ไหนมันก็เป็นแค่หนังนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ต่อให้ดีแค่ไหนก็เป็นแค่หนังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับข้อเสียเขานะครับโดนเข้าไปแล้วนะครับเนี่ยโดนเข้าไปแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย ซองหนัง แต่ซองที่ดีที่สุดนะเป็นคายเด็กครับ ซองที่ดีที่สุดคือคายเด็ก มาดูครับ สวยงามไหมครับ อาจจะล้นเฟรมไปนิดนึงครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกแบบปรับองศาได้นะนาตี ใส่ไว้ให้ เอายื่นมืออีกสักหน่อยครับนี่ครับ สวยงามมากๆครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจมีดเดินป่ามีดแคมป์ใบสิบสองนิ้วนะครับแอดไลน์ใต้คลิปมาหานาตีได้เลยนะครับ ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดจริงๆครับนะ อย่างที่นาตีพูดไว้ครับเฉพาะซองนะครับสิบสองนิ้วนะครับ ถ้าไปจ้างที่อื่นทำเนี่ยยังไงก็ไม่ต่ำกว่า พันสองร้อย แน่นอนนะไม่ต่ำกว่า พันสองร้อย แน่นอน ถ้าสมมุติว่าตีไป พันสองร้อย อ่ะตีซอง พันสองร้อย แล้วตีตัวมีดแค่แปดร้อยดูคิดดูว่ามีดฟูลแท้งด้ามจับสวยๆอย่างนี้แล้วก็ใบยาวสิบสองนิ้วแถมเป็นเหล็กต้านสนิมด้วยครับเหล็ก AUS สิบ นะ ต้านสนิมก็น่าจะเทียบเท่ากับเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า บ้านเราโดยประมาณนะครับ โอ้โหดูครับ เบ็ดเสร็จเนี่ย สามชิ้น ซองหนังคายเด็กแล้วก็ตัวมีด สองพัน บาทเท่านั้นเองครับ สนใจแอดไลน์ใต้คลิปมาได้ครับสวัสดีครับ